ไฟตัดหมอกติดค้าง ไฟเลี้ยวค้าง ไฟสูงค้าง เข็มไม่ขึ้น ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับ ไฟที่ติดค้างนะครับ ไฟเลี้ยวติดค้างนะครับ แล้วก็ ไฟ สองจุดสาม อันนี้ตกไปเลยนะครับ ห้าโวลต์เป๊ะๆหลอด แอล อี ดี ติดครบไหม แล้วเข็มขึ้นไหมนะครับ อ่ะ ดูที่เข็มนะครับ เลี้ยวขวายังอยู่นะครับ ไฟทุกดวงยังอยู่ เห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกก็ยังอยู่ บางท่านบอกเอาหลอดไฟออกไปเปล่า คุณพี่วันชัยใช้งานได้ปกติ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมเรือนไมล์ของคุณพี่วันชัย คุณพี่วันชัยนำมาจากอำเภอบางสะพานน้อยนะครับ จังหวัด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณพี่นำมาเองเลยหน้าร้านนะครับ คุณพี่บอกมาเที่ยวด้วย ก็เลย นำมา เป็นเรือนไมล์ Navara นะครับ ด้วยการ ไฟตัดหมอกติดค้าง แล้วก็ไฟเลี้ยวติดค้าง ไฟสูงติดค้าง เข็มน้ำมันไม่ขึ้นขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอาการกันนะครับ มาต่อกับ supply แล้วประมาณไหนครับ คุณพี่วันชัยไปดูกัน ผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ ของคุณพี่ วันชัย คุณพี่เขียนรายการมาให้ผมเลย ไฟตัดหมอกติดค้าง ไฟเลี้ยวค้าง ไฟสูงค้าง เข็มไม่ขึ้น ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับ นาฬิกาไม่ตรง สตาร์ทแล้วขยับคายขยับ อ่า นาฬิกาไม่ตรงนะครับ น่าจะสตาร์ทแล้วขยับนะครับ ชื่อที่อยู่ผมไม่รู้แล้วนะครับ คุณพี่เขียนมา คุณพี่เขียนกะว่าจะส่ง แต่ว่าพอดีมาเองก็เลยไม่ได้ส่ง โอเค เปิดสวิตช์กันดูนะครับ นี่เลยครับ ไฟที่ติดค้างนะครับ ไฟเลี้ยวติดค้างนะครับ แล้วก็ ไฟ นี่ครับ ไฟสูง อ่า อันนี้น่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกค้าง นะครับ อ่า อย่างอื่นก็ยังไม่เห็นนะครับ จะมีไฟอื่นติดด้วยนะครับ ก็อาจจะมีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวถูกต้องครับ ไฟสูง ครับ โอเค อ่า ส่วนนาฬิกา ตอนสตาร์ทแล้วกระโดดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าโหมด test ดูก่อนนะครับ ว่าไฟดวงไหนที่ คุณพี่แจ้งมาหลายดวง เปิดสวิตช์ เข้าโหมด test ได้ไหม เออเข้าโหมด test ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวคุณพี่จะแจ้งมาบอกไฟเลี้ยวนะครับ ในไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ ไฟ ไฟตัดหมอกนะครับนั่นเป็นดวงนี้นะครับก็ไฟสูง ไฟสูงด้วยนะครับติดอาจจะติดบางครั้ง เข็มขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับคือเข็มขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับแล้วก็นาฬิกา นะครับโอเคนาฬิกากระโดดจริงๆนะครับโอเค ได้เดี๋ยวเราไปแกะ กันเลยครับว่า เราจะมีระบบไฟตกไปเท่าไหร่ยังไงนะครับของคุณพี่ วันชัย นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คุณพี่วันชัยผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันเบื้องต้นก็ เราจ่ายไฟวัดไฟกันเปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับไฟตรงไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับที่ติดค้างอยู่ โอเคมาดูกันผมจะ ขออนุญาตใช้กราวร่วมแล้วกัน วัดไฟเลย โอเคนะครับ ขออนุญาตนะครับวัดไฟ adjust meter ก่อน โอเคนะครับผมจิ้มได้ที่ สิบ สิบเอ็ดจุด แปดนะครับโอเค สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ มาวัดดูกันวัดไฟเกตเลยนะครับเพราะเขาจะเป็นไฟสองชุดนะครับชุดนี้ชุดที่หนึ่งนี้ชุดที่สองผมจะดูว่าไฟชุดไหนตกนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ครับ สี่จุดสี่ ห้าจุดหนึ่ง ก็ สี่จุดสี่ ห้าจุดหนึ่ง กับ สี่จุดสี่ ทั้งคู่เลยนะครับ สองจุดสาม อันนี้ตกไปเลยนะครับห้าโวลต์เป๊ะๆครับ ห้าโวลต์เป๊ะครับ หนึ่งจุดสี่ อ่านี่ครับตกไปนะครับ ชุดนี้ ห้าจุดหนึ่ง สี่จุดศูนย์ ห้าโวลต์ครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสี่ สี่จุดเก้า ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง นี่ไฟล้นไปเยอะครับบางทีบางเกตก็ล้นบางเกตก็เกิน อ่าก็ลดน้อยลงนะครับสิบโวลต์นะครับ แปดจุดห้า โอเคเดี๋ยวผมจะปรับไฟชุดนี้นะครับให้ตรงก่อน จะต้องเป็นห้าโวลต์นะครับแล้วก็ จริงๆเขาต้องมีขาเดียวนะครับไม่ใช่ห้าโวลต์ทั้งสอง ต้องมีห้าโวลต์หนึ่งขาครับอีกโวลต์หนึ่งอีกอีกขาด้านหนึ่งจะต้องต่ำกว่าห้าโวลต์เขาจะผลักเข็มได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไล่ไฟต่อกันครับคุณพี่วันชัยและท่านผู้ชม คุณพี่วันชัยครับผมจัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับมาดูกัน เปิดสวิตช์นะครับ ไฟมาเป็นสเต็ปนี่ไฟดวงสีฟ้านี่หายไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟกันว่าไฟมา กี่โวลต์ยังไงนะครับ โอเคอย่า ใช้กาวร่วมนะครับ จะพลาดพลาดหน่อยครับสายต้องเยอะ พลุงพลังนะครับ <laughs> พลุงพลัง โอเค ไฟกัน อ่าผมจะ adjust จากไฟขาเข้าก่อนแล้วกันนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ วัดไฟเกตนี้เลยผมปรับแสงให้เบานะ โอเค สิบเอ็ดจุดแปด โอเค หาเกตเลย ไฟขาเกตนะครับขานี้เลย ห้าโวลต์นะครับ โอเค วัดขานี้ นี่ครับโอเคห้าโวลต์ อ่าห้า ห้าห้าโวลต์นะ สี่จุดสี่ นะครับ สี่จุดสี่ ห้าโวลต์กับ สี่จุดสี่ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับทำงานได้แล้วก็ ขานี้นะครับ อืม อันนี้มา สองจุดสาม ห้าโวลต์ครับ ห้าโวลต์เป๊ะๆครับ หนึ่งจุดสี่ นี่นี่ปลักแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วโอเคการนี้ ห้าโวลต์ครับ ขอโทษครับสี่โวลต์ ขอโทษนะครับสี่โวลต์ ห้าโวลต์เป๊ะ ศูนย์จุดหก ครับ โอเค ศูนย์จุดสี่ ห้าโวลต์เป๊ะๆครับ ห้า ห้าโวลต์ครับ ห้า ห้าจุดสองไอ สี่จุดแปด ครับ โอเคนะครับ ต้องขออภัยครับมีเสียงเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันทั้งหมดแล้วมาเทสกันว่า มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับของคุณพี่แค่ดวงไฟจบแล้วก็จะมีอย่างอื่นไหมนะครับของคุณพี่วันชัย ไปประกอบกัน คุณพี่วันชัยนะครับผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วก็ adjust เข็มให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูกัน เปิดสวิตช์นะครับ ของผมครั้งแรกเข็มของครบจะประมาณนี้ครับสั้นๆนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาตั้งปกตินะครับ สักครู่หนึ่งนะครับอ่าโอเคนะครับนี่ก็ อ่าไฟไม่มีดวงไฟที่ติดขึ้นมาแล้วนะครับผมไม่ได้เอาหลอดออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลอดยังอยู่ไหมนะครับโอเคอ่าปรับเวลากันก่อนนะครับเห็นไหมครับเวลา วิ่งปกติแล้วนะครับไม่กระโดดอ่าปรับแสงได้นะครับโอเค มาดูกันเดี๋ยวผมจะเข้าโหมด test อ่าไม่ต้องกลัวอ่าเรื่องเข็มเนี่ยผม adjust ให้ตรงแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีโหมด test เราค่อนข้างมั่นใจว่าเข็มตรงได้เลยนะครับโอเค อ่าก่อนอื่นเราจะมาดูกันก่อนว่าอ่า หลอด แอล อี ดี ติดครบไหมแล้วเข็มขึ้นไหมนะครับอ่ะดูที่เข็มนะครับตอนนี้คือเข็มเนี่ยจะต้องลงมาสุดแล้วก็มาตรงที่ผม adjust ไว้ที่เราแรกเริ่มนะครับอ่ะอันนี้คือไม่ต้องกลัวเรื่องเข็มตรงไม่ตรงนะครับเราจะให้ดูเลยนะครับ อ่าเข็มที่ผม adjust ตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับ ตรงนะครับโอเคทีนี้เราก็มาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือปรับดวงไฟนะครับอ่าพอตอนผมปรับดวงไฟหลอดเข็มก็จะกวาดดีนี่เห็นไหมครับ เลี้ยวขวายังอยู่นะครับไฟทุกดวงยังอยู่เห็นไหมครับไฟตัดหมอกก็ยังอยู่ บางท่านบอกเอาหลอดไฟออกไปเปล่าผมไม่เคยเอาหลอดไฟออกครับคือเราซ่อมเราก็จะรู้เลยว่าโอเคมันหายหรือไม่หายยังไงนะครับเราจะรู้หลอดไฟจะหายไปได้ไงครับก็ยังติดอยู่นะครับ โอเคนะครับของคุณพี่วันชัยใช้งานได้ปกติแล้วครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่วันชัยนะครับที่ไว้วางใจ นำเรือนไมล์ไม้เราดูแลคุณพี่นำมาจาก ประจวบคีรีขันธ์นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ